ถ้าเด็กเริ่มเป็นวัยรุ่นจะสอนเรื่องเพศสัมพันธ์ยังไงดีคะ
อืม อันดับแรกเลยอะต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน อย่ารู้สึกว่าเรื่องเพศสัมพันธ์คือเรื่องที่พูดไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องกระตือรือร้นขนาดว่าอยากจะไปสอนเขาแบบ
ค่ะ
มาก เด็กเนี่ยวัยเนี้ยคือเขาถ้าเขามีอะไรสงสัยเขาอยากรู้เขาพยายามจะหาคำตอบด้วยตัวเอง
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ไม่ได้แสดงอาการปิดกั้นว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจอะไรแบบเนี้ยหมอเชื่อมั่นว่าแล้วเขาไว้ใจเราเพราะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กนึกออกไหมเขาจะเข้ามาถามเราเองว่าเขามีคำถามสงสัย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเหมือนไปแสดงออกให้เห็นอยู่เรื่อยๆว่าน่ารังเกียจมันไม่ดีไม่ควรพูดถึงอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่พร้อมจะเปิดรับที่ให้เขาปรึกษาได้เขาก็จะไปหาทางวิธีอื่นส่วนนี้มันก็มีสื่อโซเชียลซึ่งเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมาถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เขาก็จะไปค้นของเขาเองซึ่งบางทีอันตรายก็คือมันอาจจะได้ความรู้มาแบบผิดๆนะคะอันดับแรกเริ่มที่ตัวเราก่อนเราต้องเปิดกว้างก่อนแล้วเรามองว่าอันนี้มันก็คือเป็นเรื่องสุขภาพอย่างหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นซึ่งเราก็ผ่านมาแล้วซึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกๆหรือว่าน้องๆเขาก็กำลังจะเข้าสู่ในวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แหละซึ่งมันก็จะเกิดความสับสนทำไมมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำไมมันมีแบบนี้นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วก็เรื่องของเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่เขาเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์หรือว่าการร่วมเพศอย่างเดียวมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายหรือแม้แต่เรื่องอารมณ์แม้หรือแม้แต่เรื่องของเข้าสังคมซึ่งพอมันจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วว่าผู้ชายเขาก็จะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันผู้หญิงเขาก็จะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันตาม
อืม อา ค่ะ
การเติบโตการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในช่วงนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นหมอว่าวิธีเริ่มที่ดีที่สุดคือเริ่มเปิดจากตัวเองก่อนเหมือนอาจจะถามเขาว่าเอ๊ะช่วงนี้ดูแบบเสียงมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเริ่มดูเป็นหนุ่มแล้วนะหรือถ้าเป็นลูกสาวจะบอกเอ๊ะเนี่ยเห็นว่ามีเริ่มมีเดือนแล้วเริ่มมีหน้าอกแล้วอะไรแบบเนี้ยเออเป็นยังไงบ้างมีคนเข้ามาจีบไหมเราจะเริ่มถามเรื่องง่ายๆแบบนี้ก่อนให้ลูกรู้ว่าเอ้ยเราโอเพนนะเราแบบสามารถถามเราได้คุยกับเราได้หรือบางทีแบบดูรอนอาจจะแซวเขาก็ได้อุ้ยมีฉากจูบกันแบบหนูคิดยังไงรู้สึกยังไงพอเราเหมือนเปิดให้เขารู้ว่าเออเราเป็นคนแบบเปิดนะเราเป็นคนเพนพอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพอเขามีคำถามเขาจะถามเราเองแต่ว่าไม่ต้องกระตือรือร้นขนาดเอ้ยจะดูหนังโป๊ไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะบางคนเนี่ยน้องเขาก็ยังไม่ได้อยากรู้เมื่อเขาพร้อมเขามีคำถามเขาจะเข้ามาถามเราเองค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ให้ลูกมาถามเรายังดีกว่าให้ลูกไปหาความรู้จากแหล่งอื่นนะคุณหมอฟ้าค่ะ
ใช่ หรือบางทีลูกก็เห็นโฆษณาว่าเอ๊ะโฆษณาดูเล็กถุงยางอนามัยคืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เวลาเราเห็นโฆษณาแบบนี้พร้อมกันเราก็ให้ความรู้ก็ไปด้วยได้ว่าอ๋อถุงยางอนามัยมันคืออะไรมันใช้เพื่ออะไรแบบคร่าวๆแบบเนี้ยเราสามารถที่จะให้ความรู้เขาไปได้ในทุกช็อตที่มันมีโอกาสที่เรากำลังเอ่อเขาเรียกว่าเจอประสบการณ์อะไรร่วมกันนึกออกไหมครับฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ไม่ต้องมองเป็นเรื่องที่แบบอาจจะเป็น session วันนี้ลูกฉันโตเป็นหนุ่มแล้วเราจะมาให้ความรู้เออเรื่องเพศศึกษาไม่ต้องนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เนาะ ค่ะ
ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าไปฝากในเรื่องการปลูกฝังหรือว่าให้ความรู้ค่านิยมเรื่องเพศเนี่ยไว้ที่โรงเรียนนะคะบางหลายคนบอกเดี๋ยวครูก็สอนเองแหละเดี๋ยวครูก็สอนเองแหละ
อา อย่าอย่า
จริงๆอ๋อเริ่มตั้งแต่ในบ้านนี่แหละคุณพ่อคุณแม่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการสอนเรื่องเพศให้กับลูกให้กับลูกเนี่ยนะคะคุณเดชาเนี่ยจากจากไลฟ์ที่แล้วเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้ยเรื่องแบบนี้นะถ้าเขาอยากมีผัวเขาค่อยถามเองแหละอ่าอันนี้ก็ตอบมาแบบ hardcore เลยนะคะ
<laughs>
<laughs>
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปรี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือกโร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม